พระบางรูปเขียนประวัติตัวเองแล้วบอกว่าบรรลุธรรม แล้วก็มีผู้หลงเชื่อมากมาย มีบางคนก็ไม่เชื่อก็ถอยห่างออกมาแต่ผู้ที่หลงเชื่อ แล้วก็ ทางนี้ถามว่า อย่างนี้เรียกว่าเป็นกรรมของสัตว์ได้ไหมครับ
สัตว์ตัวไหนเราก็อยากถามไปว่า ถ้าสัตว์ตัวไปเชื่อกับเขาก็เป็นของสัตว์ตัวนี้แหละก็ว่างั้นนะเข้าใจเลย
ครับ
อืมถ้าถ้าสิ่งเลวร้ายนี่มันเชื่อง่าย ลูกศิษย์หลวงตาบัวนี่มีแต่พวกเชื่อทั้งนั้นทั้งนั้นแหละนี่นี่ เราจึงไม่อยากตำหนิคนอื่น นะถ้ามาตำหนิมาตำหนิลูกศิษย์เราเองเขามาว่าก็ว่าลูกศิษย์เราเอง เราเขกบาลมันก็ได้เข้าใจไหม จะไปว่าคนอื่นมันไม่ได้นะไม่ใช่ลูกศิษย์เรา ลูกศิษย์เรามันหูเบาเชื่อง่าย ไปพูดยังไงมันก็เชื่อก็เชื่อส่วนที่มีเหตุผลต้นปลายที่จะเป็นหลักเป็นเกณฑ์ให้ยึดให้ถือมันไม่ค่อยเชื่อนะกิเลสมันปัดปัดอยู่ภายใน อืม ถ้าอย่างนั้นมันเชื่อนะ แต่มันก็ยังว่าละถ้าเรื่องของจริงกับของปลอมนะของจริงของปลอมมันไม่นานแล้วมันเป็นของมันไปเองถ้าของจริงแล้วคงเส้นคงวาหนาแน่นตลอดไป ก็เท่านั้นแหละอะไรอีกล่ะ